สวัสดีจ้าแม่เนียมมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาวันนี้เรามาทำกับข้าวง่ายๆทานกันนะคะ จะผัดไก่ใส่ผักกาดขาวน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย ง่ายๆเลยนะคะส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากค่ะมีเนื้อไก่นะคะนี่ใช้อกไก่ค่ะสองชิ้นแล้วก็มีผักกาดขาวมีต้นหอมนิดหน่อยสร้างสีสันนะคะแล้วก็พริกขี้หนูนิดหน่อยให้มันมีรสเผ็ดนิดนึงนะคะเครื่องปรุงก็มีรสดีน้ำมันหอยน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ จุดไฟเลยค่ะมาทำกันเลยไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อ้าว แก๊ส อ้าวมาแล้วค่ะมาแล้วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ น้ำมันเข้าไปค่ะ ประมาณสองสามช้อนโต๊ะนะคะ สองสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะน้ำมันเริ่มร้อนกระเทียมลงค่ะ กระเทียมลงเลย ใช้ไฟกลางนะคะใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลางค่ะ เมนูง่ายๆตามเคยค่ะสไตล์แม่เนียมนะคะ เอาไก่ลงไปค่ะไก่ไปผัดให้สุกก่อนนะคะผัดไก่ก่อน ผัดไก่ใส่น้ำมันใส่กระเทียมให้สุกก่อนค่ะ อันนี้ใช้อกไก่สองชิ้นค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำกับข้าวที่มันง่ายๆค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ พอไก่มันจะเริ่มสุกแล้วเราผัดได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เอา รสดีนี้ลงไปค่ะรสดีลงไป หนึ่งช้อนชาเลยนะคะหนึ่งช้อนชา ให้มีรสชาติค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสลงไปค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใครกินหวานเติมได้เลยนะคะแม่เนียมใส่หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลย ผัดค่ะ เป็นการปรุงรสเนื้อไก่ให้มีรสชาติก่อนนะคะ เอาง่ายๆค่ะ เอาเครื่องปรุงง่ายๆที่เรามีอยู่ในครัวเรานะคะ ผักนี่ก็ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบน้อยชอบมากก็ได้เลย พริกเนี่ยความเผ็ดเนี่ย ถ้ามีเด็กทานด้วยไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวเด็กทานไม่ได้ ไก่สุกไม่ยากค่ะ เอาน้ำเปล่าลงนะคะ น้ำเปล่าลงด้วย สักนิดนึงให้มันมีน้ำ เวลาเราราดกับข้าวจะได้มันจะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะ สีสันนะคะ สีสัน สีสัน ถ้าคนที่ชอบสีสันนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำ สองสามหยดนะคะ ให้มันออกสีสันเฉยๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ถ้าอยากได้สีสันนะคะ ซีอิ๊วดำสักสองสามหยดค่ะ ชิมนะคะ ชิม เอารสชาติที่ถูกใจเรานะคะ เอารสชาติที่ถูกใจเรา แม่เนียมมารสนี้นะคะ ใครชอบรสไหนก็ว่าไปนะคะ ทีนี้ใส่ผักค่ะ ใส่ผัก ใส่ผัก ใส่ผักลงไป กินผักแล้วเยอะนะคะ ใส่ผักลงไป นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบตัวลงค่ะ ผัดง่ายๆเลยนะคะ เนี่ย ง่ายๆเลย แต่มีประโยชน์ค่ะ แค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วสำหรับอาหารหนึ่งมื้อในสมาชิกเรานะคะ เพิ่มพริกน้ำปลาหรือน้ำพริกกะปิเข้าไปอีกสักถ้วยก็โอเคแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆท่านนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟนะคะ ผักกาดเนี่ยสุกง่ายค่ะ แค่มันยุบตัวก็โอเคแล้ว ลองทำดูนะคะ ลองทำดู คนทำกับข้าวไม่เก่งก็ทำได้ค่ะ รสชาติเอาให้ถูกใจเราเลยนะคะ ถูกใจเราถูกใจสมาชิกในครอบครัวเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ